ในกิจกรรม collab กันระหว่างเกม Reverse หนึ่งเก้า เก้า เก้า กับ Assassin's Creed เนี่ย นอกจากที่จะมีตัวละครใหม่เข้ามาในเกมแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ผมว่าน่าสนใจเหมือนกันเลยก็คือ skin ที่มาพร้อมกับอีเวนต์ในครั้งนี้ ใช่แหละส่วนหนึ่งคือ skin ในรอบนี้มันสวยมาก น่าจะเสียไปหลายตังค์เลยล่ะ แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ skin ในรอบนี้ก็คือ เรื่องราวของตำนานที่เอามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับ skin นั้นๆ ผมว่าบางเรื่องเนี่ยมันก็แอบซ่อนความหมายอะไรในๆบางอย่างเอาไว้เหมือนกัน ถ้าลองฟังเรื่องราวพวกนี้และคิดตามดูแล้วเนี่ย ก็อาจจะเอ๊ะบ้างในบางจุดก็ได้ เอาเป็นว่าเรามาฟังตำนานเรื่องเล่าที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับ skin เหล่านี้กันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ skin แรก Serpentine Primavera ของ Hissabeth ก็แน่นอนละว่าไม่ต้องคิดกันให้มากหรอก มันก็เป็น skin ที่รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานของหญิงสาวผู้ถูกสาปให้กลายเป็นปีศาจครึ่งงู ที่ไม่ว่าใครก็ตามที่จ้องตาของนางนั้นก็จะกลายเป็นหินโดยทันที ซึ่งมันก็คือตำนานของ Medusa พวกเราก็น่าจะได้ยินตำนานเรื่องนี้เนี่ยกันมาบ่อยแล้ว ถึงอย่างนั้นผมก็จะเล่าให้ฟังอยู่ดี ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของ Medusa เนี่ย ขอเล่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หน่อยละกัน คือก่อนหน้าที่จะมีเรื่องของ Medusa เนี่ย ในยุคยุคนั้นเป็นยุคที่ผู้คนเนี่ยใกล้ชิดกับเทพเจ้ามาก คือแบบว่าถ้าจะมีเทพเจ้าอยู่ในทุกๆเรื่องเลย ซึ่งก็รวมถึงเรื่องของดินแดนและบ้านเมืองด้วย เพราะในยุคสมัยนั้นเขาก็มักจะเชิญองค์เทพให้มาเป็นเทพผู้พิทักษ์ประจำเมือง และดินแดนที่เป็นประเด็นของเรานั้นก็คือดินแดนที่เรียกกันว่าดินแดนอาติกา เป็นดินแดนที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ พร้อมด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมาย ซึ่งก็เป็นที่หมายปองของเหล่าเทพในโอลิมปัสที่อยากจะมาเป็นเทพประจำเมืองนี้ แต่ก็มีแค่เทพสององค์เท่านั้นที่ไม่ยอมปล่อยให้เมืองนี้เนี่ยตกเป็นของเทพองค์อื่นนอกจากตน ซึ่งก็คืออาธีนากับโพไซดอน และแน่นอนละว่าสององค์เทพเนี่ยก็ไม่มีใครยอมใครอยู่แล้ว ในเมื่อไม่สามารถตกลงกันได้ ซุสที่เป็นเทพสูงสุดก็เลยมีข้อเสนอว่า เอางี้นะ ในเมื่อเราจะเป็นเทพประจำเมืองนั้นๆเนี่ยทำไมเราไม่ให้พวกคนที่อยู่ในเมืองเลือกเองเลยล่ะว่า พวกเขาจะได้ให้ใครเป็นองค์เทพประจำเมือง โดยที่ทั้งสองคนนั้นเนี่ยจะต้องนำของขวัญมาให้กับชาวเมือง และให้ชาวเมืองเลือกว่าชอบของขวัญจากใครมากกว่ากัน ทั้งสององค์เนี่ยก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ โพไซดอนก็ได้ฟาดตีสูตรลงที่พื้นจนเกิดเป็นรอยแยก และก็ได้มีน้ำผุดออกมาไม่หยุด ซึ่งมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าตนนั้นเป็นเทพแห่งสายน้ำ และถ้าชาวบ้านเลือกตนแล้วก็ ก็จะไม่มีวันประสบกับภัยแล้ง แต่ว่าน้ำที่ผุดออกมานั้นเนี่ย มันเป็นน้ำทะเลนั่นสิ มันใช้ดื่มกินอะไรแทบไม่ได้เลย ดังนั้นอาเทนาจึงได้นำเสนอของขวัญของตนนั่นก็คือต้นมะกอกแก่ชาวเมือง ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ได้เกือบทั้งต้นไม่ว่าจะเป็นผลมะกอกลำต้นหรือแม้กระทั่งใบ และแน่นอนละว่าชาวเมืองก็ต้องเลือกต้นมะกอกมากกว่าน้ำทะเลที่ใช้อะไรไม่ได้ อาเทนาจึงได้กลายมาเป็นเทพประจำเมืองและได้เปลี่ยนชื่อเมืองตามชื่อของตนว่าเมือง Athens พร้อมกับสร้างวิหารเพื่อใช้เป็นที่เคารพแก่องค์เทพ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการแตกหักระหว่างอาเทนากับโพไซดอน กลับมาที่เรื่องของ Medusa โดยที่ว่าเรื่องราวของนางนั้นจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างจะสั้นและถูกเล่าในหลายเวอร์ชั่น แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะถูกเล่าในตำนานของวีรบุรุษอย่างเพอร์ซิอุส โดยในตำนานดังกล่าว นางได้ถูกวางบทไว้ให้เป็นปีศาจร้ายที่เพอร์ซิอุสจำเป็นจะต้องไปจัดการกับนาง ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยชีวิตของนางค่อนข้างจะน่าสงสารเลยล่ะ Medusa เกิดในครอบครัวกอร์กอน บางตำนานก็บอกว่านางเป็นลูกของเจ้าสมุทรโพซีกับซีโต โดยที่นางนั้นมีพี่น้องอีกสองคนนั่นคือสเตโนกับยูริเอล Medusa ถูกบรรยายเอาไว้ว่าเป็นหญิงสาวที่สวยและสง่างาม อาศัยอยู่ที่เกาะอันห่างไกลที่เรียกว่าคริสติเน่ Medusa เธอเป็นนักบวชและนับถือในเทพีอาเทนา ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าอาเทนานั้นเป็นเทพีแห่งปัญญาและการถือพรหมจรรย์ ดังนั้นผู้ที่ศรัทธาหรือนักบวชเนี่ยก็จะต้องปฏิญาณว่าจะถือพรหมจรรย์ไปตลอดชีวิตด้วย เรื่องราวมันก็ดำเนินแบบนี้จนกระทั่งความสวยของนางเนี่ยได้มาเข้าตาเทพสมุทรโพไซดอน เขาหลงใหลความงามของ Medusa มาก จนไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองได้ ดังนั้นโพไซดอนเนี่ยจึงได้ไปหา Medusa ถึงที่วิหารของอาเทนาเพื่อที่จะมาจีบนาง แต่ Medusa ที่ปฏิญาณตนแล้วว่าจะถือพรหมจรรย์จึงได้ปฏิเสธคำเชื้อเชิญของโพไซดอนที่จะมาให้นางเนี่ยไปเป็นคนรักของตน แต่เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วคำปฏิเสธของนางก็ไม่สามารถใช้กับโพไซดอนได้อีกต่อไป และรวมกับเรื่องความบาดหมางระหว่างเขากับอาเทนาที่มีกันมาก่อนหน้านี้ ทำให้โพไซดอนได้ลงมือขืนใจนางในวิหารของอาเทนาจนเขานั้นเสร็จกิจ และก็ได้ทิ้งนางไว้ในสภาพนั้นที่วิหารและได้จากไป ไม่นานหลังจากนั้นนักบวชคนอื่นๆก็ได้มาเห็นสภาพของ Medusa ในวิหาร และก็ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับเทพีอาเทนาได้รู้ เมื่ออาเทนาได้ทราบข่าวก็รู้สึกโกรธแค้นจนไม่สามารถอธิบายได้ แต่แทนที่จะลงความโกรธแค้นทั้งหมดนี้กับเทพสมุทรโพไซดอนที่ได้กระทำสิ่งดังกล่าวกับนักบวชของนาง และไปยังเป็นในวิหารของนางอีกด้วย แต่นางกลับเลือกที่จะลงความโกรธนี้กับ Medusa กล่าวว่านางนั้นผิดคำสัตย์ที่ให้ไว้ และยังมาทำเรื่องแบบนี้ในวิหารของตนอีก และก็ได้สาปให้ Medusa นั้นกลายเป็นปีศาจงูที่มีรูปร่างอัปลักษณ์ มีเส้นผมที่เป็นงู และถ้าใครก็ตามที่จ้องตากับนางนั้น คนผู้นั้นก็จะกลายเป็นหิน และก็ได้เนรเทศนางกับพี่น้องทั้งสองคนเนี่ยให้ไปอยู่ยังเกาะร้าง ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มีคนมากมายที่ต้องการจะสังหารนาง แต่ก็ต้องจบลงด้วยการจ้องตากับนางและกลายเป็นหิน ก่อนที่เรื่องราวของนางจะมาจบลงด้วยน้ำมือของวีรบุรุษอย่างเพอร์ซิอุส ที่ได้รับความช่วยเหลือจากทวยเทพหลายองค์ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออาธีนาที่ได้มอบโล่เอจิสให้กับเขา และเพอร์ซิอุสก็ได้ใช้โล่นั้นในการส่องดูเงาของ Medusa ที่สะท้อนลงมาบนโล่ ก่อนที่จะใช้ดาบของเขานั้นตัดหัว Medusa และจบชีวิตของนางลงที่ตรงนั้น เลือดของ Medusa นั้นได้ไหลออกมาและก็ได้หยดลงบนท้องทะเล จึงได้เกิดมาเป็นม้าเพกาซัส ภายหลังหลังจากที่เพอร์ซิอุสทำภารกิจของตัวเองเสร็จแล้ว เขาจึงได้นำโล่และหัวของ Medusa มาคืนให้กับเทพีอาธีนา และนางก็ได้ติดหัวของ Medusa ไว้บนโล่เอจิส นั่นจึงทำให้เราได้เห็นในสื่อหลายๆช่องทางว่าที่โล่ของอาธีนาที่กำลังถืออยู่นั้น มันจะมีหัวของ Medusa อยู่ตรงกลางโล่นั่นเอง และก็จบกันไปแล้วกับตำนานเรื่องแรก ทีนี้ตำนานเรื่องถัดมาเนี่ยก็ยังคงเกี่ยวข้องกับตำนานปีศาจสาวเช่นกัน นั่นก็คือตำนานของ Siren ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับสกิน Daughter of the Wild Dark Sea ของวิลล่า โดยที่ตำนานของ Siren นั้นไม่ได้เป็นเรื่องราวตำนานแยกเหมือนกับตำนานเรื่องอื่นๆ แต่มักจะโผล่มาเป็นตัวละครเสริมในงานวรรณกรรมต่างๆมากมาย Siren ถูกอธิบายไว้ว่าเป็นปีศาจที่มีรูปร่างเป็นครึ่งคนครึ่งปลา หรือตำนานเก่าๆเนี่ยก็จะเล่าว่าเป็นครึ่งคนครึ่งนก ส่วนที่เป็นคนนั้นก็จะเป็นรูปร่างของมนุษย์เพศหญิง มีรูปร่างสง่างามน่าหลงไหล กล่าวกันว่าก่อนที่นางจะมีรูปร่างเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์นั้น พวกนางเคยเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างสง่างามและมีเสียงที่ไพเราะ และก็ยังเป็นเพื่อนกับนางเพอร์เซโฟนี ซึ่งเป็นลูกสาวของเทพีดิมิเตอร์ และในตอนที่ฮาเดสได้มาลักพาตัวนางเพอร์เซโฟนีกลับไปยังปรโลก เทพีดิมิเตอร์ผู้เป็นแม่ก็เป็นห่วงลูกสาวของตนมาก และก็อยากที่จะออกตามหาลูกของตน จึงได้เสกให้เหล่า Siren นั้นมีปีกเหมือนกับนก เพื่อเอาไว้ใช้บินค้นหานางเพอร์เซโฟนีและนำข่าวมาแจ้งกับนาง แต่เมื่อพวกนางนั้นไม่สามารถนำเพอร์เซโฟนีกลับมาได้ เทพีดิมิเตอร์จึงโกรธพวกนางมาก และก็ได้สาปให้พวกนางเนี่ยอยู่ในสภาพแบบนี้ไปตลอดกาล และต้องร่ำร้องบทเพลงที่มีท่วงทำนองที่ไพเราะ แต่มีเนื้อหาที่เศร้าสร้อย ซึ่งได้กล่าวถึงการร้องโหยหานางเพอร์เซโฟนีให้หวนคืนกลับมาสู่โลกเบื้องบน และอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่า พวกนางนั้นมีความสามารถในการขับร้องเสียงเพลงที่มีความไพเราะเกินกว่าที่จะต้านทานได้ บางภาพเขียนนั้นก็ยังวาดให้พวกนางเนี่ยสามารถเล่นเครื่องดนตรีบางอย่างได้อีกด้วย ซึ่งความสามารถในการขับร้องบทเพลงนี้นั้นก็เป็นอาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของพวกนาง โดยที่เล่ากันว่าเหล่า Siren นั้นอาศัยอยู่ที่เกาะเซเลนุมสคอพูลิ ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆที่ล้อมรอบไปด้วยหน้าผาและโขดหินที่แหลมคมมากมาย โดยที่พวกนางนั้นจะมารวมตัวกันและนั่งอยู่ตามโขดหินใกล้ๆกับชายฝั่ง และคอยมองหาเรือที่แล่นผ่านมาแถวนั้น และเมื่อพวกนางเห็นว่ามีเรือกำลังแล่นเข้ามาใกล้ พวกนางก็จะขับร้องเสียงเพลงอันไพเราะออกมา เพื่อดึงดูดความสนใจของเหล่าลูกเรือที่ขับเรือผ่านมาแถวนั้น ซึ่งเสียงร้องของพวกนางนั้นก็จะสะกดให้ทุกคนไม่คิดถึงสิ่งใดอื่นเลย นอกจากว่าจะอยากเข้าไปฟังเสียงร้องของพวกนางนั้นใกล้ๆ และส่วนมากก็ไม่สามารถต้านทานพลังของพวกนางไหว และก็ได้ขับเรือเข้าไปใกล้เกาะที่พวกนางอาศัยอยู่ ก่อนที่จะรู้ตัวว่าตนเองนั้นทำอะไรลงไป มันก็มาทันซะแล้ว เพราะเรือของพวกเขาเนี่ยก็ได้ชนเข้ากับหน้าผาและโขดหินที่อยู่รายล้อมเกาะ จนทำให้เรือนั้นต้องอับปาง และเหล่าลูกเรือผู้โชคร้ายก็ได้โดนพวกนางนั้นจัดการจนไม่เหลือใครเลยที่รอดชีวิต ถ้าเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับไซเรนที่ดังๆเนี่ยก็น่าจะเป็นมหากาพย์ของโฮเมอร์ในเรื่องของโอดิซี ซึ่งว่าด้วยเรื่องของการเดินทางกลับบ้านของโอดิเซอุสหลังจากการทำสงครามกับเมืองทรอยในมหากาพย์อีเลียด ที่เขานั้นได้หลงทางนานกว่าสิบปี และก็ได้พบเจอกับเรื่องราวต่างๆนานามากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของไซเรน ซึ่งเรื่องก็มีอยู่ว่ากลุ่มคณะเดินทางของโอดิซิอุสนั้น จำเป็นที่จะต้องเดินทางด้วยเรือเพื่อไปยังจุดหมาย แต่ระหว่างทางนั้นก็จำเป็นที่จะต้องเดินผ่านเกาะที่มีเหล่าไซเรนนั้นอาศัยอยู่ ซึ่งโอดิซิอุสนั้นก็ได้รับคำแนะนำจากนางเซอร์ซีเกี่ยวกับพลังของเหล่าไซเรน ที่จะใช้เสียงร้องอันไพเราะของพวกนางในการหลอกล่อลูกเรือทุกคนให้ตกอยู่ในมนต์สะกดเพื่อเป็นเหยื่อของพวกนาง ดังนั้นโอดิซิอุสจึงได้สั่งให้เหล่าลูกเรือทุกคนเนี่ยยัดขี้ผึ้งไว้ในหูเพื่อไม่ให้พวกเขาเนี่ยได้ยินเสียงร้องเพลงของเหล่าไซเรน แต่ตัวของโอดิซิอุสเนี่ยเขาก็อยากที่จะรู้ว่าบทเพลงของเหล่าไซเรนนั้นเนี่ยที่ขับร้องออกมามันไพเราะสักแค่ไหนกันเชียว ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ยัดขี้ผึ้งเอาไว้ในหู และก็ได้สั่งกับเหล่าลูกเรือไว้ว่าให้เอาเชือกเนี่ยมาผูกตัวของเขาไว้เข้ากับเสากระโดงเรือ พร้อมกับกำชับลูกเรือทุกคนอย่างหนักแน่นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าเขาจะดิ้นทุรนทุรายหรือขอร้องให้ปลดเชือกนี้ออกก็ตาม ก็อย่าได้ปลดเชือกนี้ออกเป็นเด็ดขาด เมื่อทุกคนได้เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วก็เดินทางผ่านเกาะที่มีเหล่าไซเรนอาศัยอยู่ เมื่อเหล่าไซเรนได้เห็นว่ามีเรือผ่านมา ก็ได้ขับขานบทเพลงออกมาเพื่อสะกดเหล่าลูกเรือ แต่เหล่าลูกเรือนั้นก็ไม่ได้รับผลกระทบจากเสียงร้องของพวกนาง เพราะอุดขี้ผึ้งไว้ในหู เว้นแต่ตัวของโอดิซิอุสที่ได้ยินเสียงร้องอันไพเราะของพวกนางแบบเต็มสองรูหู เขานั้นดิ้นทุรนทุรายเพื่อที่จะออกไปหาพวกนาง ทั้งอ้อนวอนให้แก้มัดเชือกให้เขา ทั้งกรีดร้องและพยายามที่จะแก้มัดเชือกด้วยตัวเอง โดยใช้วิธีอะไรก็ตามที่เขาทำได้ ซึ่งเหล่าลูกเรือก็ต้องเห็นภาพของโอดิซิอุสที่เป็นแบบนั้น แต่พวกเขาก็ไม่สามารถปล่อยให้โอดิซิอุสไปได้ จนลูกเรือทั้งหมดก็สามารถเดินทางผ่านเกาะนั้นมาได้อย่างปลอดภัย จนพ้นระยะเสียงของเหล่า Siren และโอดิซิอุสก็ได้สติกลับคืนมา ตำนานช่วงหลังๆยังบอกว่า ถ้าเหล่า Siren นั้นขับขานบทเพลงออกมาแล้ว และไม่สามารถที่จะหลอกล่อหรือดึงดูดใครก็ตามให้เข้ามาใกล้ได้ มันก็จะเป็นพวกนางเองที่ต้องตาย และในช่วงหลังๆเหล่า Siren ก็มักจะถูกอธิบายเป็นภาพว่าเป็นครึ่งคนครึ่งปลาคล้ายกับนางเงือก ซึ่งก็ได้รับความนิยมไปทั่วจนได้กลายมาเป็นภาพจำของเหล่า Siren ในยุคปัจจุบันที่เราได้เห็นกันในสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในหนัง Pirates of the Caribbean หรือ Animation Ice Age ก็ตาม ในตำนานเรื่องถัดมาเนี่ย ก็จะไม่ได้เกี่ยวกับเหล่าปีศาจแล้ว แต่จะเป็นตำนานเกี่ยวกับเหล่าทวยเทพแห่งโอลิมปัสที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับสกิน The Golden Nature ของ Eternity ถึงแม้ว่าสกินนี้เนี่ยจะอยู่ในชุดสกินของไพ่ทาโร่อย่าง The Empress ก็ตาม แต่สกินนี้ก็ผสมผสานเรื่องราวของเหล่าทวยเทพเอาไว้ถึงสององค์ด้วยกันนั่นคือเทพีเฮล่าและเทพี Demeter จะขอเริ่มเล่ากันที่ในส่วนของเทพีเฮล่ากันก่อนเลยละกัน เฮล่านั้นเป็นหนึ่งในสิบสององค์เทพสูงสุดของโอลิมปัส ลักษณะของนางที่ถูกบรรยายเอาไว้ในตำนานเนี่ยมักจะกล่าวว่าเป็นหญิงสาวผู้สูงศักดิ์และสง่างาม มักจะแสดงในท่าทางที่ยืนตรงหรือไม่ก็ประทับบนบัลลังก์ ส่วนรัดเกล้าหรือมงกุฎไว้ที่หัว บางครั้งก็สวมผ้าคลุมที่คล้ายกับหญิงที่แต่งงานแล้ว พร้อมกับถือกระทาไว้ในมือ เฮล่านั้นเป็นเทพีแห่งการแต่งงานและการครองคู่ ในสมัยก่อนเชื่อกันว่าในทุกๆการแต่งงานก็มักจะมีเฮล่าเป็นประธานในพิธี เพื่อประทานพรให้กับคู่บ่าวสาว และทำให้การแต่งงานนั้นเนี่ยถูกต้องและได้รับการยอมรับจากทวยเทพ อีกทั้งเฮล่านั้นเนี่ยยังคอยปกป้องสตรีจากอันตรายระหว่างการคลอดบุตร สัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ประจำนางเนี่ยก็คือวัว นกกาเหว่าและนกยูง บางครั้งนางก็มักจะถือทับทิมไว้ในมือ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอมตะ เมื่อตอนที่ซุสสามารถยึดบัลลังก์จากเหล่าเทพไททันมาได้นั้น เขาก็ได้กลายเป็นเทพสูงสุดเพียงคนเดียวของโอลิมปัส แต่เมื่อเวลาผ่านไป ซุสก็คิดได้ว่าการเป็นเทพสูงสุดนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีชายาขึ้นมาเป็นคู่ครองเคียงข้าง และเมื่อต้องคิดว่าจะให้ใครขึ้นมาเป็นคู่ครองเคียงข้างเขาแล้วเนี่ย ซุสก็ได้มองไปยังเฮล่า หนึ่งในพี่สาวของเขา ซึ่งเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามที่สุดในบรรดาพี่น้อง ซุสจึงได้ปักธงแล้วว่าจะเอาเฮล่าที่เป็นพี่สาวของตนเนี่ยมาเป็นชายาคู่ครองกับตน แต่สำหรับเฮล่านั้น นางไม่อยากที่จะแต่งงานมาเป็นคู่ครองกับซุสอยู่แล้ว และไหนจะเรื่องที่ว่าซุสเนี่ยเป็นคนที่เจ้าชู้และมักจะออกไปหาหญิงอื่นอยู่บ่อยครั้ง นางจึงปฏิเสธคำชวนของซุสทุกครั้งที่เขาเข้ามาหา แต่ว่าสำหรับเทพอย่างซุสแล้ว การปฏิเสธแค่นี้ก็ไม่อาจที่จะหยุดเขาได้ เขาจึงได้ใช้อุบายมากมายเพื่อหลอกล่อให้เฮล่าเนี่ยมาเป็นชายาของตน ซึ่งสุดท้ายแผนการเหล่านั้นก็ประสบความสำเร็จ จนเฮล่าก็ต้องยอมที่จะเป็นคู่ครองของซุส และได้ขึ้นมาเป็นเทพสตรีสูงสุดของเขาโอลิมปัส แต่ก็ด้วยนิสัยเดิมของซุสที่เป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าตนจะแต่งงานกับเฮล่าอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ย ซุสก็ยังคงแอบหนีไปมีความสัมพันธ์กับหญิงอื่นอยู่บ่อยครั้ง และบางครั้งก็ได้มีลูกกับหญิงสาวพวกนั้น ถึงแม้ว่าซุสจะแอบหนีไปก็เถอะ แต่ส่วนมากแล้วเฮล่าก็ยังรู้อยู่ดี และก็ไม่พอใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากที่ว่านางนั้นเป็นถึงเทพสตรีผู้สูงสุดแห่งโอลิมปัส และจะต้องมาแบ่งสามีของตนเนี่ยให้กับหญิงอื่น ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ทั้งคู่นั้นต้องทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง ที่หนักที่สุดเลยก็คือเฮล่าเนี่ยวางแผนที่จะโค่นบัลลังก์ของซุส แล้วให้เทพองค์ใหม่ๆเนี่ยขึ้นมาเป็นเทพสูงสุดแทน แต่แผนการนี้ซุสก็รู้เข้าซะก่อน มันจึงไม่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเฮล่าจะไม่สามารถเอาคืนกับซุสแบบตรงๆได้ นางก็เลยไปลงกับหญิงที่มีความสัมพันธ์กับซุสแทน แม้ว่าพวกนางเนี่ยจะเต็มใจหรือโดนซุสล่อลวงมาก็ตาม เฮล่านั้นเหมารวมหมด จนเกิดเป็นเรื่องราวการแก้แค้นและการหึงหวงมากมายที่นำไปสู่เรื่องราวต่างๆในตำนานกรีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของนางยูโรปา นางเลโต โพซิอุส หรือเฮอร์คิวลิส ล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบจากความหึงหวงของเฮล่าทั้งนั้น ส่วนเทพีองค์ถัดมาเนี่ยก็คือดิมิเทอร์ เทพีแห่งธัญญาหารและความอุดมสมบูรณ์ ลักษณะของนางนั้นได้ถูกเล่าไว้ว่าเป็นหญิงสาววัยกลางคนที่มีผมสีบลอนด์ทอง สวมใส่ชุดที่งดงามพร้อมกับมงกุฎที่ทำจากรวงข้าว และมักจะปรากฏตัวมาพร้อมกับพืชพันธุ์ต่างๆนานา และถือรวงข้าวไว้ในมือ โดยชื่อของนางนั้นจะแปลว่ามารดาแห่งโลก ที่เปรียบเสมือนแม่ผู้มอบอาหารและความสมบูรณ์ให้แก่ลูกน้อย หรือในที่นี้ก็คือเหล่ามนุษย์ทุกคน นางนั้นเป็นผู้ที่สอนให้มนุษย์เนี่ยรู้จักการทำเกษตรกรรม การเพาะปลูกเพื่อเลี้ยงชีพนอกจากการล่าสัตว์ ทำให้เหล่ามนุษย์เนี่ยมีอาหารให้กินหลากหลาย และเป็นที่มาของเกษตรกรรมที่ได้ถูกส่งต่อกันในมนุษย์จากรุ่นสู่รุ่น เทพีดิมิเตอร์นั้นมีบุตรสาวคนหนึ่งร่วมกับซุส นั่นคือเพอร์เซโฟนี ซึ่งนางก็รักในตัวลูกสาวคนนี้มาก จนเรียกได้ว่าไม่เคยยอมให้ห่างกายเลย แต่ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นต้องแยกห่างออกจากกัน นั่นคือการที่ฮาเดสได้มาพาตัวนางเพอร์เซโฟนีไปในตอนที่นางนั้นกำลังเดินเล่นชมดอกนาร์ซิซัสที่กำลังบานสะพรั่ง เพื่อนำนางไปเป็นชายาและคู่ครองในปรโลก ดิมิเตอร์เมื่อรู้ว่าลูกสาวของตนนั้นได้หายไป นางก็กังวลเป็นอย่างมาก และได้ออกตามหานางนั้นเป็นเวลา เก้าวันเก้าคืน แต่ก็ยังหาไม่พบ จึงทำให้ดิมิเตอร์เนี่ยโศกเศร้าและเสียใจจนไม่สามารถที่จะอยู่บนยอดเขาโอลิมปัสได้อีกต่อไป Demeter นางจึงได้ลงมาอาศัยอยู่ที่โลกเบื้องล่างที่เมืองอิลิวิสใกล้กับเมือง Athens ซึ่งชาวบ้านต่างๆที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็ได้สร้างวิหารเพื่อเป็นที่ประทับสำหรับนาง และเนื่องด้วยที่ว่า Demeter นั้นเป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์และการที่นางเนี่ยเอาแต่โศกเศร้าเสียใจอยู่ตลอดเวลานั้น มันก็ทำให้พืชผลและผลผลิตทางการเกษตรต่างๆเนี่ยไม่งอกงามพื้นดินแห้งแล้งไร้พืชพันธุ์จนทำให้เหล่ามนุษย์เนี่ยเข้าสู่ความอดอยากไร้อาหารมาประทังชีวิต ซึ่งปัญหานี้ก็ได้มาถึงหูของซุสเทพสูงสุดเขาจึงต้องมาจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองโดยส่งเฮอร์เมสไปหา Demeter เพื่อปลอบใจนางและทำให้นางรู้สึกดีขึ้นเฮอร์เมสรับคำสั่งของซุสและทำตามที่เขาบอกแต่มันก็ไม่มีวิธีไหนเลยที่ทำให้ Demeter เนี่ยอาการดีขึ้น นางเอาแต่ร้องไห้คร่ำครวญและโหยหาลูกสาวอันเป็นที่รักให้หวนคืนกลับมา ซุสเมื่อเห็นว่าไม่มีทางอื่นแล้วจึงได้สั่งให้เฮอร์เมสเนี่ยไปพาตัวนางเพอร์เซโฟนีมายังโลกเบื้องบนและบอกกับฮาเดสว่านี่เป็นคำสั่งจากเทพสูงสุด เฮอร์เมสได้เดินทางไปยังปรโลกและก็ได้บอกเรื่องนี้กับเพอร์เซโฟนีซึ่งนางเนี่ยก็ดีใจเป็นอย่างมากที่จะได้กลับไปหาแม่ผู้เป็นที่รักของนาง แม้ว่าฮาเดสจะรู้สึกไม่พอใจสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่สามารถขัดคำสั่งของเทพสูงสุดได้ ดังนั้นเขาจึงให้นางเพอร์เซโฟนีเนี่ยกินเม็ดทับทิมจากปรโลกก่อนที่นางจะจากไปเพราะถ้าหากใครก็ตามที่กินเม็ดทับทิมนี้แล้วเนี่ยจะต้องกลับมายังปรโลกอยู่ดีซึ่งนางก็ได้กินเม็ดทับทิมไปจำนวนสี่เม็ดด้วยกันและเพอร์เซโฟนีก็ได้ตามเฮอร์เมสกลับไปยังโลกเบื้องบน และเมื่อทั้งสองแม่ลูกได้เจอกันนั้นก็โผล่เข้ากอดกันด้วยความคิดถึงและพูดคุยเล่าเรื่องราวต่างๆนานาในช่วงเวลาที่ไม่ได้เจอกัน มันก็ทำให้ Demeter เนี่ยกลับมามีความสุขอีกครั้งเมื่อได้เจอลูกสาวพืชผลต่างๆก็กลับมาเจริญงอกงามแต่เวลาแห่งความสุขนี้นั้นก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วจนถึงวันที่เพอร์เซโฟนีจะต้องกลับไปยังปรโลกเป็นเวลาสี่เดือนตามจำนวนเม็ดทับทิมที่นางได้กินเข้าไป ถึงแม้ว่า Demeter นั้นจะเสียใจที่ต้องแยกจากกันอีกครั้งแต่นางก็ไม่สามารถขัดคำสั่งอะไรได้เพียงแค่รอให้วันที่เพอร์เซโฟนีกลับคืนมายังโลกเบื้องบนอีกครั้ง ซึ่งในวันนั้นก็จะเป็นวันที่มีการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมาของนางเพอร์เซโฟนี และในเทศกาลเดียวกันนั้นก็เป็นการต้อนรับฤดูใบไม้ผลิด้วยเช่นกันเพราะนี่ก็คือเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับฤดูหนาวที่จะไม่มีพืชพันธุ์อะไรเลยโตขึ้นเป็นเวลากว่าสี่เดือนเหมือนกับที่นางเพอร์เซโฟนีนั้นต้องกลับไปยังปรโลก และเมื่อครบกำหนดนางก็จะกลับมายังโลกเบื้องบนทำให้พืชพันธุ์นั้นเจริญงอกงามซึ่งตรงกับฤดูใบไม้ผลิ และก็จบในส่วนของตำนานเทพีทั้งสององค์ ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องราวเรื่องสุดท้ายซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องเล่าเกี่ยวกับปีศาจหรือเทพองค์ใดๆแต่เป็นเรื่องราวความลับของมนุษย์คนหนึ่งที่ยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักและเรื่องนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับสกิน To the Gate of the Underworld ของมาคัส ซึ่งก็คือเรื่องราวของชายที่มีชื่อว่า Orpheus Orpheus เป็นนักดนตรีที่มีความสามารถมากที่สุดในหมู่มนุษย์ ซึ่งยากที่จะหาใครเทียบได้ กล่าวกันว่าเขานั้นเป็นลูกของเหล่ามิวกับชายของเมืองเทส ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความสามารถทางด้านดนตรี บางตำนานก็บอกว่าเขาเป็นลูกของอพอลโล อย่างไรก็ตามความสามารถทางด้านดนตรีของเขานั้นเนี่ยก็ไม่เป็นที่กังขา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามในโลก ก็ไม่อาจที่จะต้านทานเสียงดนตรีอันไพเราะของเขาได้ บางตำนานก็บอกว่าแม้ภูเขาหรือลำธารเนี่ยก็ยังต้องเปลี่ยนทิศทางเพื่อมาฟังเสียงดนตรีของเขาเลย ซึ่งมันก็มีเรื่องเล่าอยู่ว่า ในตอนที่เขาเนี่ยออกผจญภัยไปกับเจสันในเรืออาโก ความสามารถทางด้านดนตรีของเขาเนี่ยก็ได้ช่วยเหล่าลูกเรือไว้หลายครั้ง อย่างเช่น ในตอนที่ต้องล่องเรือผ่านเกาะที่มีเหล่า Siren อาศัยอยู่ ถึงแม้ว่าเสียงร้องของเหล่า Siren นั้นจะเพราะมากแค่ไหนก็ตาม แต่เสียงพิณที่เล่นโดยออฟิอุสนั้นก็เพราะเกินกว่าเสียงร้องของเหล่า Siren ทำให้เหล่าลูกเรือนั้นไม่ตกอยู่ในมนต์สะกดของพวกนาง และสามารถแล่นเรือผ่านเกาะนั้นมาได้ บางตำนานก็เล่าเพิ่มเติมอีกว่าเหล่า Siren นั้นอับอายที่ต้องมาแพ้ให้กับออฟิอุสจึงทำการกระโดดลงน้ำเพื่อหนีความอับอายนั้น ออฟิอุสเองก็มีคนรักของเขาเช่นกัน ซึ่งนางก็มีชื่อว่ายูริดิซี นางนั้นเป็นสตรีเพียงหนึ่งเดียวที่เขาหลงรัก และก็มักจะเล่นดนตรีนั้นให้นางฟังอยู่บ่อยครั้ง จนทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน แต่ความสุขเหล่านั้นก็ไม่ยืนยาวนัก ในตอนที่ยูริดิซีไปเดินเล่นกับเพื่อนของนางในทุ่งหญ้า นางก็โดนงูพิษกัดเข้าที่ขาจนทำให้นางต้องเสียชีวิต เมื่อออฟิอุสได้รู้เรื่องดังกล่าว เขาก็เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากกับการจากไปของภรรยาผู้เป็นที่รัก เขาร้องไห้อยู่หลายวันหลายคืน และไม่อาจที่จะสามารถเล่นเพลงรักได้อีกต่อไป จนกระทั่งออฟิอุสก็คิดได้ขึ้นมาว่า เขานั้นไม่อาจอยู่ได้หากขาดนาง เขาจึงตัดสินใจที่จะไปยังปรโลก เพื่อนำพาวิญญาณของนางกลับมา ไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตาม เขาได้ออกเดินทางไปสู่ปรโลก ซึ่งก็มีอุปสรรคมากมาย แต่ก็ได้ใช้ความสามารถทางด้านดนตรีนั้นในการผ่าอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ เขาได้เล่นพิณกล่อมเจ้าเซอร์เบรัสจนหลับ นั่งเรือผ่าแม่น้ำแห่งความตาย จนเขาได้เดินทางมาถึงหน้าบัลลังก์ของเจ้าผู้ปกครองโลกเบื้องล่าง ฮาเดสก็รู้สึกประหลาดใจเหมือนกัน ที่คนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยสามารถเข้ามายังปรโลกแห่งนี้ได้ เขาจึงได้ถามกับออฟิอุสไปว่า เจ้ามาที่นี่เพื่อต้องการอะไร ออฟิอุสได้ตอบไปว่า ข้ามาที่นี่เพื่อพาภรรยาผู้เป็นที่รักกลับสู่โลกเบื้องบน ฮาเดสจึงบอกว่าถ้าเจ้าจะเอาคนจากปรโลกกลับไป แล้วเจ้ามีอะไรมาแลกล่ะ ออฟิอุสบอกว่าเขาสามารถเล่นพิณให้กับพวกท่านฟังได้ ฮาเดสได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็จะปฏิเสธ แต่ดูเหมือนว่านางโพเซฟานีผู้เป็นภรรยาที่อยู่ข้างๆนั้น ก็อยากที่จะฟังเสียงดนตรีจากโลกเบื้องบนที่ไม่ได้ฟังมานาน ฮาเดสก็เลยใจอ่อนตามใจภรรยา และก็ให้ Orpheus เนี่ยเล่นดนตรี เมื่อเสียงพิณที่เล่นโดย Orpheus นั้นดังขึ้นมา มันก็สะกดทุกคนที่ได้ยินนั้นให้เคลิบเคลิ้มไปกับเสียงดนตรีอันแสนไพเราะ ยากที่จะต้านทานเสียงดนตรีเหล่านั้นได้ ฮาเดสและนางเพอร์เซโฟนีต่างก็ประทับใจในฝีมือการเล่นดนตรีของเขา และก็ได้เรียกวิญญาณของนางยูริดิซีมา พร้อมกับบอก Orpheus ว่า ข้าจะยอมปล่อยวิญญาณของนางกลับไปสู่โลกเบื้องบน แต่มีเงื่อนไขว่า ในระหว่างทางที่เจ้าทั้งสองคนนั้นกำลังเดินกลับไปสู่โลกเบื้องบน Orpheus เจ้าจะต้องไม่หันหลังกลับมามองนางยูริดิซีในตอนที่นางนั้นเดินตามหลังเจ้ามา ถ้าเจ้าทำได้ นางก็จะกลับสู่โลกเบื้องบนและใช้ชีวิตอยู่กับเจ้า แต่ถ้าไม่ นางก็จะถูกกักขังอยู่ในโลกแห่งนี้ตลอดกาล Orpheus ตกลง และก็ได้พานางยูริดิซีเดินกลับมาสู่โลกเบื้องบน ซึ่งในระหว่างทางนั้นก็ต้องผ่านอุปสรรคมากมาย แต่ทั้งสองคนก็สามารถร่วมมือกันฝ่าอุปสรรคนั้นมาได้ Orpheus อยากที่จะเห็นใบหน้าของภรรยาผู้เป็นที่รักจนใจจะขาด แต่ก็ต้องอดทนอดกลั้นเอาไว้ จนทั้งคู่นั้นสามารถเดินมาถึงหน้าประตูทางออกจากปรโลก ซึ่งปลายทางนั้นก็เต็มไปด้วยแสงสว่าง Orpheus ได้ก้าวเท้าออกมาจากประตู และก็ได้หันหลังกลับไปมองภรรยาผู้เป็นที่รัก แต่ว่าเขานั้นหันหลังกลับมาเร็วเกินไป ยูริดิซีนั้นยังไม่ได้ก้าวออกมาจากประตู Orpheus พยายามที่จะยื่นมือออกไปคว้าแขนของนาง แต่ทันใดนั้นนางก็หายไปราวกับหมอกที่จางหาย พร้อมกับคำพูดทิ้งท้ายไปว่าลาก่อน Orpheus กล่าวแต่โทษว่ามันเป็นความผิดของตัวเอง และเขาก็ยังคงเศร้าโศกเสียใจกับเรื่องดังกล่าว จนไม่สามารถเล่นเพลงรักได้ต่อไป ถึงแม้ว่าจะมีสตรีมากมายที่เข้ามาหาเขา แต่เขาก็ปฏิเสธความรักของพวกนางทั้งสิ้น ในใจเขานั้นมีแต่ยูริดิซีเท่านั้น นั่นจึงทำให้เหล่าสตรีผู้ผิดหวังในความรักนั้น เปลี่ยนเอาความผิดหวังเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นความโกรธแค้น และพวกนางก็ได้ร่วมมือกันสังหารเขาจนเสียชีวิต วิญญาณของ Orpheus นั้นได้เดินทางมาสู่ปรโลก และก็ได้พบเข้ากับวิญญาณของนางยูริดิซี ผู้ที่เป็นที่รักที่กำลังรอเขาอยู่ และในตอนจบทั้งคู่ก็ได้อยู่ร่วมกันไปตลอดกาล และนั่นก็จะเป็นเรื่องราวตำนานต่างๆ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับชุดสกินในอีเวนต์ในครั้งนี้ ซึ่งมันก็เป็นตำนานกรีกซะหมดเลย ทั้งเรื่องปีศาจ เทพเจ้า เรื่องความรักของมนุษย์ธรรมดาก็ตาม คือจะบอกว่าในแต่ละเรื่องราวที่เอามาทำเป็นสกินเนี่ยเขาใส่ใจมากๆเลยนะ เพราะมันดูเข้ากับธีมของตัวละครนั้นๆ โดยอันที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็เป็นสกินของมาคัสที่แบบว่า มันจะขยี้กันอะไรขนาดนั้น เอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยก็คงมีแค่เท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันที่พายุพัดผ่าน สวัสดีครับ